สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและเกมสาวน้อยที่เคารพรักสุขุมสุขคนนะครับเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่เด็กสกลคนมะขมิ้นและเบอร์เวเชียลนะครับเด้อ ขณะนี้เวลาประมาณบ่ายสามโมงแล้วพี่น้อง มาอัปเดต <coughs> บ้านพักทีมงานสาวน้อยสักหน่อยนะพี่น้อง โอ้ลืมมาดูตู้เลยไหม ป้าหน่อยลืมมาได้นี่ ตู้เติมเงินป้าหน่อยลืมมาได้โอ้คืออยู่ซอกอยู่มุมแบบนี้ ซื้อมาตั้งห้าหมื่นมาได้พี่น้องเนี่ยโอ้มันไม่ได้เฮ็ดหยังประโยชน์อย่างเลยนะครับ ลืมมาได้นี่ เดี๋ยววันนี้จะได้บอกแกก่อนครับ <laughs> มาครับพี่น้องมาความเคลื่อนไหว ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับตอนนี้อยู่บ้านพัก โอ้ไปยิ้ม พอยเย็น ถึกใจเนาะนอนโคตรอย่างเดียวเนาะไม่ได้ไปใส่มาใส่เนาะ <laughs> อยู่กับเพื่อนได้นี่
นะ
เหลือเพื่อนได้อยู่นี่นะ
เออ
ตุ้ยเมื่อหรอวะ
เว้ยมัน มันเบิ่งหมอลำอยู่หมองกราบอยู่
เบิ่งบาลัมอยู่ใช่เหรอ
เมื่อคืนนี่เนี่ย
บาลัมใช่เหรอ
อยู่ ว่าปีปทุม
วงเลิกแสดง
วงมือนะ
เอาเขาแสดงได้อยู่บ่ตอนนี้
แสดงอยู่เมื่อคืนนี่
วงใหญ่อยู่บ่
นะ
วงใหญ่อยู่บ่คือหมอลำสิงห์
หมอลำงูนะ
รัตนศิลป์
อ๋อ
ระเบียบ ปฐม
ปฐม
ปฐมบอกเมื่อคืนนี่
ปฐม
แสดงอยู่ไส
อยู่อำเภอว่าปีปทุมเนี่ย
ว้าย คือแสดงได้สนะ
นั่นแหละ
อ้าว
เขาจะเอาไปเบิร์ดเนี่ยทุ่มเนี่ย
มีคนหลายอยู่เนี่ย
ประเทศไปเบิร์ดอย่าง
มีกระเทยจะคนนอนอยู่นี่เนาะ
ห้าหกคนนะ
ห้าคนบ่
ครับ
ตุ้ยกับไปยังพันมาอยู่
ยังบ่เห็นมาอยู่
เอาคือบ่โทรไปหามันแม่เขาฆ่าหมูป่าละบ่ ป้าเป็นพี่น้อง แสดงว่าอยู่นี่มีพยยิ้มกับตุ้ยนอนสองคนเฝ้ามันบ่อยครับ ส่วนแดนเซอร์คือว่าเหลือห้าหกคนครับเป็นพายมาอีกคือว่า เมื่อเหมือนแล้วยังบ่เมื่ออยู่บ่ครับครับ โอ้ เหลือไว้แต่ความว่างเปล่าเถอะครับ มองนอนปุกลุก ลุงตู่ก็ว่ามาเมื่อหมดแล้วยังบ่เมื่อหมดอยู่ครับพี่น้อง เงียบเหงาคือเก่า เหลือมอเตอร์ไซค์อยู่คันหนึ่งครับนี่ <laughs> โอ้สองคันเนาะมันไถรถไถนอกคัน โล ฮัลโหลตัวเต๋ ก็มีคนเห็นแต่ห้องเปิด แสดงว่าเมื่อคืนนี่ พากันมาเบิ่งหมอลำอยู่ซั่นนะครับมาเสื้อหาคนอยู่ โอ้ นึกว่าเมื่อเหมือนยังอยู่คือเก่าอยู่เนาะ วันนี้วัน ที่สี่นะพี่น้องเด้อ โอ้ เสียวครับนะครับ สรุปลงเลยโอ้ งานเข้าด้วยเนี่ย วันจันทร์ที่สี่เดือน มกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับพี่น้อง นั่นมาเบิ่งนะครับเนี่ย อยู่นี่ฟันเทิงมีอยู่สองคน น้องเนี่ยน้องเหมียวครับ แดนเซอร์หญิงน้องเหมียวนะ แสดงว่าเมื่อคืนไปพากันไปเบิ่งหมอลำนั่น <laughs> ยังก็ฟื้นอยู่นะพี่น้อง โอ้เป็นตาเสียวันอาจารย์ตกเนี่ยพี่น้อง แสดงว่าปฐมแสดงได้ครับสาวน้อยกับพ่อมีรุ่นอยู่ละมั้งนะครับ มาท่านั้นมันคือเข่งงวด คือแท้ว่าบ่ให้ล่ำบ่ให้ล่ำ โอ้ ต้องมาถามแอดดี้เนี่ยแอดดี้อยู่บ่เนี่ย แอดดี้ แสดงว่ายังมามาแต่เบิ่งหมอลำบ่ <laughs> แอดดี้ มาอยู่มาใส่กันนอนครับพี่น้อง นี่นะครับบรรยากาศความเคลื่อนไหวครับพี่น้อง ยังไม่ได้อัปเดตปานใดเราได้ยินแต่ว่าพ่อยิ้มว่า แดนเซอร์ก็อยู่หาหกคนพุ่นครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็หากันเห็นสองคนที่เหลือก็จักไปทางไหนครับพี่น้อง กินข้าวกินน้ำแล้วพ่อยิ้ม ได้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่เนี่ย ฮะ กินข้าวกับหยัง ตีจะได้ไปของลงซอยเด้อ อยู่โดม เสียของลงจากรถนะ เตรียมตัวเลยเดี๋ยวจะออกมารับ อืม ลมก็พัดเย็นวีวีอากาศก็ร้อนคือเก่าพี่น้อง เข้าฮ่มมันหนาวออกแดดมันร้อนบรรยากาศอาจสิแปลกได้ <laughs> อันนี้แสดงแสดงว่าสิเตรียมท่าสิลงกรุงเทพแล้วมั้งนะครับ ได้เวลาแล้วเนี่ย อืม บ่มีหยังครับว่างเปล่าคือเก่า เดี๋ยวจะสอบถามให้ให้เบิ่งใหม่ครับว่าเหลือสักคนว่าลุงตู่ว่าพากันเมื่อหมดแล้ว อืมอึ๊บ เออ แล้วน้องฟ้าใสบ่มื้อนี้ มาเลยครับป้าหน่อย ไปไหนมาป้าหน่อย
เฮ้ยไปจ่ายงวดรถมา
อืม
ไปเสียเงินค่างวด
เอามันฮอดสิบนาทีพี่น้องจักนาที อันจังซี่ล่ะเวลาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนี่เวลาเดินไวๆครับพี่น้อง อันเวลาพาจังซี่นี่เว้าแล้วเว้าอีกก็ยังบ่ไปไสมาไสอยู่อยู่อยู่
พ่อใหญ่ยิ้มอยู่ไหม
บอกเพิ่นอยู่ว่าให้ออกไปเอาของลงช่วยอยู่
เออให้เราไปถามก่อน
อืม โอ้สองคนเนี่ยบ่ลงนะแต่ เห็นเพื่อนยิ้มว่าเมื่อคืนเขาไปแสดงกันประถมเนี่ยเมื่อคืนเนี่ย
เออปฐมเลยเล่นเมื่อคืนนี้น้อยยังบอกอยู่
คือเล่นได้สินะ
เออเพราะว่าถ้าไม่เล่นเจ้าภาพจะปรับว่างั้น
เอา
เจ้าภาพว่าอย่างนั้นนี่เมื่อคืน เขาจะมีมาตรการป้องกันของเขาอย่างดีละมั้ง
จะปรับยังไง
เขาถึงบอก
เอา มาของเราคือไม่เล่นตัวนะ
อ๋อเรามาเล่นไม่ได้
ทำไมมันเล่นไม่ได้
เพราะว่าเราต้องเข้าไปดูบุ๊กเราธรรมดาวันนี้มาเล่นที่ไหน
อืม
เพราะว่าไม่ดูคิวงานเลยไม่ได้ดูคิวงานเลยไม่รู้ว่าธรรมดาถ้าวันนี้เราอยู่เล่นอยู่ไหน
นี่ข่าวข่าวอะไรบ้างล่ะเขาว่ามันยังไม่ได้ว่าอะไรบ่
ไม่ยังไม่ได้ว่ายังไงเลย
ไอ้ตุ้ยก็ไปตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่กลับอยู่เลยห้วย
ตุ้ยไปดูหมอลำอ่ะ
เออไปกับแดนเซอร์ของเราเนี่ยห้าหกคนนอนเลย
พวก พวกแดนเซอร์ก็ยังไม่มา
ไม่เห็นเห็นอยู่สองคนนอนอยู่นะ มันแจ้วข้าหมกป่าแล้วบอกเฮ้อ
เดี๋ยวมันอาจจะมาจะแวะไปบ้านเพื่อนมันก็ได้
<laughs> โอ้ ตุ้ยมีเพื่อนที่ไหน
นี่โอ้ยมันมาอยู่นานเลยเนาะ
บอกไปหาเจ๊กรบอกเจ๊กรน่าจะไม่พลาดเนาะ
อืมอาจจะไปกับเพื่อน
เออ ร้านฟ้าใสคือปิดร้านสมัยนี้
เอา
ว่าจะมาซื้อน้ำให้
แม่สุภาพ
แม่สุภาพนะครับปิดร้านแล้วมันเนี่ย
ไปร้านต่ายก็ได้เดี๋ยวไปถามต่ายละ
อืม โอ้ย คันไม่ได้เล่นครับ ไม่มีรายได้แล้วเนาะพี่น้องครับเล่นได้คือประถมกับไข่อยู่ได้เนาะ
เขาก็จะได้งานเดียวเนี่ยแหละได้งานเดียว
ฮะ ใช่อยู่บ่
ใช่เล่นได้งานเดียวนั่นแหละ
อืม ร้านส่งกับหลายครับบ้านแพงครับพี่น้องติดติดกันนี่ขายของแข่งกันครับนี่ ถึกถึกเลยครับเนี่ย
อ้าวน้าตายก็เปิดไหมปิดนี่นี่นี่ เอา
จะให้น้องไปซื้อดูเอา เอาโอเคแล้วพี่น้องเนาะ ความเคลื่อนไหวกันมีสำนีก่อนพี่น้อง
รถบอสหรือเปล่า
ขอบคุณขอบคุณหลายนะครับเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมครับ คลิปนี้ไม่มีอย่างไรพี่น้องอัปเดตความเคลื่อนไหวครับ
อืมแปดแปดหกห้ารถบอสเลยนั่น
เบิ่งแล้วเมื่อแล้วก็ให้ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับพี่น้องเด้อ
บอสเข้า
รักษาดูแลสุขภาพนะครับ โควิดโควิดโควิดนี่อันตรายครับ ด้วยความรักและปรารถนาดีจากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่าครับพี่น้อง บัดนี้ก็จะไปเจอกันบ้านแม่สุภาพนะครับไปรายงานผลเป็นจังไรจังไรครับพี่น้อง ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปสุขสุขคนนะพี่น้องเด้อขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ ไปแล้วพี่น้อง ลายหูลายตานะจะน้อยครับ